นี่คือต้นชะมูง ซึ่งเป็นต้นที่มันเคยมีอยู่ทั่วๆไปใน บริเวณบ้านนอก นะครับ เราจะใช้ ใบชะมูงยอดชะมูงในการที่จะต้มเนื้อ เมื่อต้มเนื้อรสชาติมันจะอร่อย เพราะว่าอะไรครับต้นชะมูงนี้แต่ก่อนใช้แทนพวกน้ำส้ม มันมีรสชาติเปรี้ยว ตอนนี้หาได้ยากมาก ในท้องทุ่งหรือในทุ่งนา เพราะมันหมดไปแล้วมันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ต้นชะมูงมันคล้ายๆกับต้น อะไรนะที่มันสูงๆและใหญ่ๆลูกมันก็คล้ายๆกับ ต้นมังคุดด้วยประมาณนี้เป็นต้นแต่ก่อนนะ สมัยก่อนนะมันเป็นอย่างนั้นมันขึ้นทั่วไปในบริเวณท้องนา แต่ณวันนี้มันหมดแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการอนุรักษ์ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่หายากที่สุด เพราะว่าไม่หาไม่ได้แล้วในระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นก็ พอไปเห็นปั๊บโอ้ดีใจมากคิดว่าโอ้ต้นชะมูงนี้เราสามารถที่จะไปต้มไปแกงประเภทที่แทนพวกมะนาวแทนอะไรทั้งหลายที่มันหายากเนี่ยเราก็สามารถจะเด็ดใบมันเนี่ย เด็ดกิ่งมันก็ได้ยอดมันก็ได้ไปแล้วก็ไปต้มกับ ต้มยำอย่างเงี้ยโอ้รสชาติอร่อย ต้มยำก็อร่อยต้มปลาก็อร่อยแบบต้มยำปลาต้มยำเนื้อต้มอะไรก็แล้วแต่เพิ่มต้มยำทั้งหมดเนี่ยเราใช้ต้นชะมูงเนี่ยใบชะมูงตัวนี้เพราะมันแทน ประเภทที่เขาเรียกว่าน้ำส้มได้แล้วก็มันปลอดสารพิษด้วย เพราะว่ามันได้เป็นสังเคราะห์แต่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ ถ้าเราสามารถที่จะปลูกขยายไว้เยอะๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะชดเชยเกี่ยวเรื่องของสารส้มสังเคราะห์ได้เพราะว่าใบเหล่านี้มันเปรี้ยวใบนี้แทน น้ำส้มสายชูก็ได้น้ำส้มอื่นๆก็ได้นี่เขาเรียกว่าต้นชะมูงที่มันมีอยู่ในธรรมชาติแต่ก่อนตอนนี้หลังจากที่มีการปฏิวัติเกี่ยวเรื่องของเกษตรปฏิวัติเกี่ยวเรื่องของ ชาวนาปั๊บต้นชะมูงทั้งหลายเลยมันหมดไปเพราะว่า มันได้รับผลกระทบจากระบบการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคของการ พึ่งพิงเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจ ในทุนนิยมในสุดมันก็หมดไปเรื่อยๆก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นต้นที่เราสามารถอนุรักษ์เก็บไว้ได้มันมีทั้งหมดปลูกทั้งหมด4ต้น เกิดผลได้เพียงแค่2ต้นเท่านั้นเองแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับต้นชะมูง